สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกชูชื่น รหัส 6410110005 ค่ะ ก็จะมานำเสนอ checkpoint ที่ 1 การต่อวงจร RLC ค่ะ ค่ะ จากการได้ทดลองสร้างวงจร RLC นะคะ โดยเริ่มจากการต่อ voltage generator ค่ะ เลือก Signal เป็นแบบ sine wave ค่ะ แล้วก็กำหนดความถี่ที่ 200 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ ต่อมานะคะเราก็วาง ground ค่ะ แล้วก็ต่อตัว resistor กำหนดค่าเป็น 100 โอห์มค่ะ แล้วตัวต่อมาก็เป็น inductor ค่ะกำหนดค่าเป็น 1 มิลลิเฮนรี ตัวต่อมาเป็น capacitor ค่ะกำหนดค่าเป็น 1 นาโนฟารัด แล้วก็มีการต่อ voltage pin ระหว่างตัว inductor กับตัว capacitor ค่ะ เมื่อเราต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการวัดค่าต่างๆ โดยการกดที่แท็บ Analysis ค่ะ ไปที่ AC Analysis แล้วก็เลือก Calculate Nodal Voltage ค่ะ เมื่อเรากดไปแล้วนะคะ ตัว cursor จะเปลี่ยนเป็นรูป probe ค่ะ ซึ่งสามารถนำไปวัดค่าต่างๆ ได้โดยการนำตัว probe นะคะไปจิ้ม เราก็จะได้ค่าต่างๆ ในจุดต่างๆ ที่เราต้องการจะวัดค่ะ โดยค่าที่เราวัดนะคะจะทราบได้จากหน้าต่างที่ปรากฏตรงนี้นะคะ ก็จะมีค่า RMS DC level amplitude แล้วก็ phase ค่ะ ค่ะก็ขอจบการนำเสนอ checkpoint ที่ 1 เพียงเท่านี้ค่ะ